ดีใจจัง แม่เอาข้าวมาให้กินแล้ว ติละ <laughs> ดีใจจังเลย แม่เอาข้าวมาให้กินแล้ว อ้าว ทำไมปากเป็นสีนั้นล่ะ มันไปเล่นยาม่วงที่ไหนมานี่ <laughs> เง่งเง่ง ตาอ้วนดีใจจัง บันเทิงเลยครับ <laughs> บันเทิงเลยครับ ดีใจจังแม่มาแล้ว ดีใจจังแม่มาแล้ว เห็นปะ ดีใจจังเลยแม่มาแล้ว <laughs> ยี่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  รู้ตัวอีก รู้อีก รู้อีกว่าจะได้กินข้าวกัน กินข้าวกับอะไรวะ โอ้โห ข้าวกับไก่นี่หว่า ไอ้ตาอ้วนจะได้กินข้าวกับไก่กัน วันนี้แม่ต้มไก่ใส่ข้าวนะครับ ต้มเนื้อไก่ใส่ข้าวให้ลูกน้อง คนนี้ว่า แม่ให้กินลูก ขยำก่อน ครับ อ้วน <laughs> มีขู่กินด้วย นี่แหละครับ วิธีเลี้ยงหมาปลอมของเรานะคะเนาะ 16 ตัวด้วยกันนะคะเนาะ บางแก้วอีกสองตัว บางแก้วเลี้ยงในห้องแอร์นะครับผม ครับ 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 ไปเลย แม่ให้กินไป โอ๊ย <laughs> หิวหลาย หิวหลาย ไปแม่ให้กิน มา มา มาเลย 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 โอ้ย เดี๋ยวแม่ ผักแล้วก่อน เดี๋ยวค่อยกิน <laughs> เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมันพี่น้อง เอาเลย ลุยเลย อร่อยจังเลย สั่น มีมารยาทพร้อมเด้อพี่น้อง แม่เขาจะให้ลูกเขากินก่อน นี่แหละความฮักของแม่เนาะค่ะเนาะ ความรักของแม่ เขาจะปล่อยให้ลูกเขากินก่อน แล้วเขาก็จะกินทีหลัง แบ่งให้แม่ๆกับพี่ๆเนาะค่ะเนาะ หวานเล็กเขาจะกินในกระบะนะครับ เขาจะได้ต้องมาแย่งกัน เอาคุณแม่อะ แม่กินเข้าไปลูก หมาใหญ่เขาจะมีมารยาทนะพี่น้องเนาะ นี่เห็นไหม เขาจะไม่แย่งหมาเล็กกินเลย มันอยู่ที่เฮาสอนนำค่ะพี่น้อง เฮาสอนจั่งใดเพิ่นก็สิแบบนั้นแหละค่ะ อ่ะ พี่เปา พี่เปากินเลยลูกอ่ะ พี่เปาครับ พี่เปา นี่ครับ เห็นไหม พี่ดุกดิกกินไหมล่ะลูก หืม ดิก ไปไหนล่ะ พี่ดุกดิกกินข้าวเร็ว เอา <laughs> พี่ดุกดิกไม่เข้ากรงตัวเองเหรอลูก อ่ะ อ่ะ ไม่เอา สองตัวนี้จะมีมารยาทนะครับ กินในกรงเลยครับผม นั่น นี่แหละลูก เป็นจังซี่ละ <laughs> มาหยาดแม่กินเด้อพี่น้องเด้อ เห็นไหม เขาจะมาแย่งแม่เขากิน ทั้งๆที่เราให้กระบะเบ้อเร่อเลย อร่อยไหมล่ะ ข้าวกับ เนี่ย ข้าวกับเนื้อไก่นะครับ แล้วก็ผสมอาหารเม็ดให้ น้องๆ ของเราจะกินจุ๊บจับจุ๊บจับเลย สุดยอดเลยครับ นี่ละเลี้ยงหมาปอมแบบนี้ละพี่น้อง สุดยอดกับบรรยากาศ ยามมื้อแลงเฮาก็ปล่อยเขามาเล่นจั่งซี้ละพี่น้อง ปล่อยเพิ่นออกมาเล่นมาเที่ยวนะคะนะ นี่บรรยากาศนะครับ บ้านอยู่ติดถนนก็เลยแบ่งน้องๆ ลงมาข้างล่างค่ะพี่น้อง เพราะว่าห่วงเขานะคะเนาะ อยู่ติดถนนอันตรายนะครับ รถเยอะ เอาอิ่มแล้วบ่ <laughs> อิ่มแล้วบ่เต้าอ้วน เต้าอ้วนนี่เป็นหมาพันธุ์ปอมค่ะพี่น้อง เห็นไหม เต้าอ้วนเนี่ยเป็นหมาพันธุ์ปอม ตุ้ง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  กินแล้วเขามันก็สิแล่นออกไปหาขับถ่ายตั๊วพี่น้อง เพิ่นฮู้ฮู้ตั๊ว ไปแล้ว <laughs> ดุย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 ไปแล้วนี่ ดุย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 ไปแล้ว พี่ดุกดิก พี่ดุกดิกครับ แม่ยังไม่ล้างมือเลย เซาข้าวให้เพิ่นเนาะ อ้วน ความน่าฮักของเพิ่น ตาอ้วน <laughs> เล่นแล้วก็กินแล้วก็เล่นนี่เนาะ เด็กน้อย เด็กน้อยเฮ็ดจั่งใดก็น่าฮักเนาะค่ะนะ ขอให้เป็นเด็กเนาะพี่น้องเนาะ นั่น เห็นเฮามานี่สะอื้นสะออนหลาย ฮักหลาย ฮ้องกิ๊กกิ๊กกิ๊ก กอกงกันเป็นแถวเรียงระดับเลยพี่น้อง <laughs> เห็นไหมนี่แพนเค้กเนี่ย หนูไปกินยาม่วงมาจากไหนเนี่ย เขาเอาไว้ทาแผลนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย หนูไป <laughs> เออ ไปเอามาแต่ไสพุ่น ลิ้นเพิ่น ไปเอามาแต่ไสนี่หือ อีแพนเค้ก อีแพนเค้ก มื้อนี้ก็นิดๆ หน่อยๆ พุ่นบ่ <laughs> พากันไปขับถ่ายอยู่พุ่นแล้วพุ่น แล่นเข้าป่าแล้วลูกน้องข่อย ติ๊ดตีติ๊ดตี ชีวิตหมาปอมครับ ถึงแม้จะไม่หรูหราเนาะครับ เป็นหมาชาวสวน เฮาก็ดูแลเขาอย่างดีเนาะ เมื่อเฮาได้เลี้ยงเขาแล้ว ออกลูกออกเต้ามา เฮาก็ดูแลเขาต่อไป ยามเจ็บ มื้อวานมื้อก่อนก็พาไปฉีดวัคซีนเนาะพี่น้อง ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ากันเนาะค่ะเนาะ <laughs> เรียบร้อยแล้ว <laughs> พุ่น ขับถ่ายแล้วก็หยอกกันซะตัวพุ่นเนี่ย ม่วนกุ๊บ ตามประสาเด็กๆ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตาม Mali phaluy ด้วยนะพี่น้องเด้อ มาลีเลิร์นนิ่ง Mali phaluy กันจ้า สวัสดีค่ะ